สวัสดีค่ะพี่น้องมาจากมื้อนี้สิพามาแกง กะทิไก่เนาะค่ะเนาะ เครื่องแกงใต้เครื่องแกงกะทินะ หัวกะทิ ไก่จ้า แล้วก็โหระพาฝรั่งเนาะค่ะเนาะผักเนาะ แล้วก็ปาปริก้าพริกใหญ่จ้าแล้วก็ต้นหอม เครื่องปรุงเฮาก็บ่มีหยังจ้า นี่จ้า น้ำตาลเนาะ ซอสจ้ะบ่มีหยังดอกจ้ะพี่น้อง ป้าป้าพี่น้อง มาดูกันเลยจ้า มาพี่น้องไก่สุกแล้ว เอาหัวกะทิลงไปจ้า แตกมัน หอมหอมหอมจ้า ใส่เครื่องปรุงรสลงไป ซีอิ๊วขาวนะจ๊ะเนาะ ใส่น้ำตาลก็อร่อยเลยพี่น้อง เดือดได้ที่แล้วพี่น้องเอ๋ย หอมจ้าพี่น้อง ต้นหอมลงไป เสร็จสับ ง่ายๆจ้ะ โหระพาลงไป ปิดไฟเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรจ้ะพี่น้อง เสร็จจ้า มาพี่น้อง ดูเดือดพุดพุดพุดเลย พร้อมเสิร์ฟจ้า เสร็จจ้าพี่น้องไปกินกัน